ตามองอะไรอยู่อะลูกชุบ
ชุบทำงานกลุ่มอยู่กับเพื่อนนะครับ
ทำทีละอย่าง งานโขลกพริกแกงอะ ดูเหมือนจะง่าย แต่เราต้องใช้ตาดู หูฟัง จมูกต้องได้กลิ่น แล้วก็มีสมาธิในการตำ ให้ทุกอย่างมันเป็นเนื้อเดียวกัน อะไรขาดอะไรเกินเราจะได้รู้
ครับ
ถ้ามีงานก็ไปเถอะลูก เดี๋ยวให้ไปเรียกมาช่วยยายก็ได้
ไม่เป็นไรครับ ยังไม่ต้องทำตอนนี้ก็ได้
ไปเถอะลูก
แต่ ชุบอยากช่วยคุณนายทำให้เสร็จก่อนนะครับ
งั้นก็อย่าเร่ง ค่อยๆตำ คนใจร้อนน่ะทำอาหารไทยไม่อร่อยหรอกนะ